แจก สาม เทคนิคให้ร้องเพลงยังไงก็เพราะ เทคนิคที่ หนึ่ง เพิ่มสไตล์การร้องในแต่ละโทนเสียง หรือการเพิ่มสีสันให้กับเสียงร้องของเรานั่นเอง เริ่มจากการทำเสียงสอง เสียงสาม เสียงทุ้ม เสียงหนา เสียงบาง เทคนิคที่สอง สร้างอารมณ์ให้กับเพลงที่เราร้อง เทคนิคนี้นะคะ เราต้องเข้าใจความหมายของเพลงให้มากขึ้น ว่าเพลงนั้นเป็นเพลงเศร้า เพลงรัก หรือเพลงสนุกสนาน เช่น ถ้าเพลงนั้นเป็นเพลงเศร้า แต่เราร้องด้วยเสียงและอารมณ์ที่สนุกสนาน ขอโทษ ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ แบบนี้ ที่ถูกต้องนะคะ ขอโทษ ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ และเทคนิคสุดท้ายเป็นเทคนิคที่สำคัญมากๆ เราต้องฟังเพลงให้ละเอียด ฟังจนจำเมโลดี้ของเพลงได้ หรือสามารถจำเนื้อร้องของเพลงนั้นได้ และเอามาปรับใช้ให้เป็นตัวเรา สิ่งที่สำคัญคือ เราต้องฝึกฟังเสียงร้องของตัวเองบ่อยๆ เพื่อดูว่าเราควรปรับแก้ตรงไหนไหม ใช้เสียงร้องนี้กับเพลงนี้ดีหรือเปล่า วิธีนี้จะช่วยแก้ปัญหาความไม่มั่นใจในเสียงร้องของตัวเอง และทำให้เรารักเสียงร้องของตัวเราเองมากขึ้นด้วยค่ะ และนี่คือ สาม เทคนิคที่จะทำให้เราร้องเพลงยังไงก็เพราะ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ